สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของเอ่อเขาเงียบหายไปนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ อ่า Nine of Cups ค่ะ Eight of Wands Eight of Hearts นะคะ Strength สองถ้วยค่ะ อ่า ด้วยพลังงานในตรงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟในหลายๆคนนะ ถึงเวลาแล้ว ถึงโอกาสแล้ว ที่คุณจะกลับไปคุยกัน ที่คุณจะมีการได้นัดเคลียร์ใจ ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับเขานะคะ แล้วก็เป็นไปได้นะว่าชาวธาตุไฟนี่แหละค่ะ ที่จะเดินหน้าเข้าไปหาเขาก่อน เอ่อ เหมือนติดต่อคอนแทคไปคุยถามทักทายทุกสุขเขาอะค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วคิดถึงยังรักยังผูกพันนะ ยังอยากที่จะ เอ่อ กลับไปเริ่มต้นกันใหม่ ยังอยากที่จะได้สานความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ ในตรงนี้เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็น safe zone ของคุณค่ะ ยังไงแล้วยังรักยังรอนะ ยังไงแล้วมีแนวโน้มมีโอกาสสูงนะคะ ที่คุณอยากกับเขาจะได้ติดต่อกันจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าในเดือนนี้พลังงานของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ณ ตอนนี้นาทีนี้นะ The Star นะคะ หกถ้วยค่ะ สี่ดาบ The Empress ค่ะ และ King of Cups ค่ะ เขาเองก็คิดถึงคุณเช่นกันนะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ก็รอเวลารอโอกาสเหมือนกันที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ เหมือนในตอนนี้เป็นช่วงที่เขาอยู่กับตัวเองให้มากๆ แล้วก็เหมือนคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ว่าเขากับคุณยังอยากที่จะไปต่อกันได้ไหม เหมือนเขากับคุณยังมีอะไรที่ต้องปรับ หรือเขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาทบทวนนะคะ แต่ยังไงแล้วก็ด้วยพลังงานของไพ่ในตรงนี้นะคะ อยากที่จะกลับมาคืนดี อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจยังไงแล้วยังรักยังรอ พลังงานของหกถ้วยค่ะ ก็แน่นอนค่ะ อยากที่จะเคลียร์ใจกันเนาะ ยังไงแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ คอนแทคติดต่อมาจากเขาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ The Empress เนาะ แล้วก็ King of Cups ยังรักยังรอยังเฝ้าโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็ คุณยังเป็นคนที่ถูกใจเขาตรงสเปคตรงไทยตรงใจเขาเขาไม่อยากเปลี่ยนใจอะค่ะ เพราะยังไงแล้วก็เหมือนกับ เขาแบบกับคุณอะรู้ใจกันมาในระดับหนึ่งแล้วอะในตรงเนี้ยห่างกันไปเงียบกันไปมันก็เหมือนกับเป็นการ ทบทวนตัวเองแล้วว่ายังรักยังต้องการกันมากแค่ไหนอะค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันสูงมากๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหมคะในตอนนี้ สามถ้วยค่ะ เจ็ดดาบ Judgment คิดถึงนะ อืม แล้วก็รอด้วย มีความหวังว่าคุณจะกลับเข้ามาหรือเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง Queen of Wands ค่ะ และ Eight of Pentacles ยังไงแล้วชาวธาตุไฟในหลาย ๆ คู่นะคะ บอกเลยว่า เขายังคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกผูกพัน ยังเฝ้าส่อง ยังเหมือนแอบส่อง แอบ follow คุณอยู่ในตอนนี้ค่ะ เหมือนช่องทางไหนที่เขาสามารถติดตามคุณได้ สามารถเช็คคุณได้อะเขาก็ยังส่องยังดูอยู่นะ แล้วพลังงานของเขา ก็บอกเลยค่ะว่าจิตใจของเขาอะยังมีคุณอยู่นะในตรงนี้แล้วก็ แค่หาโอกาสหาจังหวะที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ แปดถ้วยค่ะ หกไม้ค่ะ The Fool ที่ผ่านมาเขาก็เสียใจนะ อืม เหมือนอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาทำไม่ถูกที่มันมีปัญหามีประเด็นกัน เขาก็กลับไปเสียใจ แล้วเขาก็รู้สึกไม่มีความสุขที่ไม่มีคุณนะคะ The Fool King of Pentacles และ Queen of Cup นะ อืม คุณเป็นคนที่เหมือนเขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจค่ะ อยู่ด้วยแล้วเขาไม่ต้องเก๊กฟอร์มอะไรนะ เหมือนกับเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเมื่ออยู่กับคุณ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาอ่ะ อืม เหมือนว่ายังไงแล้วอ่ะ ไม่ว่าเขาจะเจอใครหรือมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แต่เหมือนว่าพอได้คุยแล้วมันยังไงก็มันไม่เหมือนคุณอะค่ะ อ่า ก็บอกเลยว่า เขายังคิดถึงแล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอยู่นะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขายังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากจะกลับมาไหมเอ่ย Page of Wands ค่ะ สองไม้ค่ะ Strength ค่ะ อ่า Strength ขึ้นมาเกือบทุกรอบเลยเนาะ ตามมาด้วย The Lover ค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าเขาคิดที่จะกลับมาจริงๆไหม เหมือนในตอนแรกที่เขาจบไปที่เขาเงียบไปอะค่ะ เขาคิดที่จะตัดแบบจริงจังนะ เขาคิดที่จะไม่หวนคืนกลับมาอีก เหมือนกับปัญหาที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้นเหมือน เขาว่าเขาเหนื่อยอะ อืม ไม่อยากที่จะเจออะไรแบบนี้ค่ะ แต่พอเวลาผ่านไป เริ่มคิดถึง เริ่มยังรักยังรอเหมือนคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยอยู่กับคุณค่ะ ในตรงนี้พลังงานของสองไม้นะ เฝ้ารอเฝ้ามองเวลาหาโอกาสค่ะ ที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจอีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างคุณกับเขา อืม แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องของอุปสรรคของการเดินทางระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในตรงนี้ เหมือนคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันน่ะ ไอ้คันที่จะแบบไปหากันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ในตรงนี้ก็เลยมองว่าการติดต่อคอนแทคกับคุณน่าจะมาจากเรื่องโซเชียลก่อนนะคะ อืม ยังไงแล้วก็ยังกลับ ยังอยากที่จะกลับมาเพราะว่า ยังอยากอยู่เคียงข้างคุณ คุณเป็น safe zone ของเขา แล้วก็ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ มันเป็นความรักลุ่มหลงอะ ระหว่างคุณกับเขาที่ลึกๆแล้วมันยังฝังใจอยู่อะค่ะ ยังไงแล้วมีพลังที่เขาอยากจะกลับมานะคะ โอเคค่ะ อุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขามีอะไรบ้างคะ King of Wands ค่ะ Eight of Swords สิบไม้ Justice และ Queen of Wands ค่ะ อุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ มองว่าเป็นเรื่องของนิสัยนะ ที่มีนิสัยเหมือนกัน เพราะพลังงานไพ่คู่ขึ้นมาค่ะ King of Wands กับ Queen of Wands นะ มันเป็นคนนิสัยคล้ายกัน พอมาคบกันนะมันเหมือนกับ พอไม่ชอบก็ไม่ชอบเหมือนกัน ชอบก็ชอบเหมือนกัน ในตรงนี้ค่ะ สิ่งที่คุณไม่ชอบให้เขาทำ เขาไม่ชอบให้คุณทำตรงนี้ต้องมาคุยต้องมาปรับกันนะ เพราะว่าเหมือนกับพลังงานคุณกับเขาอะ ถามว่าได้ return ไหม ได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม ได้กลับมาเคลียร์ใจค่ะ แต่เหมือนมันไม่ราบรื่นอะ มันก็ยังคงมีอุปสรรค มีปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆเกิดขึ้นวนไปวนมาค่ะ ในตรงนี้แต่ก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ ยังไม่อยากที่จะถอดใจในตรงนี้ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วคุณยังรัก คุณยังรอ คุณยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ Eight of Wands นะคะ ไพ่ใบแรกนะ เก้าดาบค่ะ สามดาบค่ะ มีเรื่องให้เครียดนะ มีเรื่องให้เหมือนไม่สบายใจอยู่อะค่ะ สามดาบ แล้วก็ เอ่อ Temperance ขึ้นมานะคะ เจ็ดไม้ อ๋อ โอเค Wheel of Fortune เจ็ดดาบ สามไม้ค่ะ สองดาบ และ Queen of Cup โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะอ่ะก็บอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุไฟแล้วอ่ะมีการเริ่มต้นกันได้สูงเลยค่ะในตรงนี้มีการกลับมาเคลียร์ใจมีการกลับมาคุยกันใหม่นะแต่เรื่องเครียดๆเรื่องที่ไม่สบายใจค่ะมันก็จะตามกลับเข้ามานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะคนที่เข้ามาเตาะเข้ามาดิวกับเขาระหว่างนี้ที่ระหว่างที่เขาเงียบหายไปเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจนกลายเป็นความสัมพันธ์แบบ third party ขึ้นก็ได้ค่ะเหมือนกับว่าเขาตัดไม่ขาดหรือใครอีกคนนึงไม่ยอมในตรงนี้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดความแบบเหมือนมันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันทำให้มีปัญหามีประเด็นกันนะคะระหว่างคุณกับเขานะอืมต้องคอยอะไรต้องคอยจัดการต้องคอยสอดส่องดูแลเขาค่ะทำอะไรยังไงแล้วก็ยังไม่ปล่อยมือจากกันยังไงแล้วก็ยังที่จะสานความสัมพันธ์ต่อยังขอไปให้สุดทางรักครั้งนี้ค่ะพลังงานของ Wheel of Fortune เข้ามาแล้วเนาะในคู่ของหลายๆคนที่อาจจะพบกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามเรื่องของเวลาเรื่องของความไม่เข้าใจกันทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะด้วยวงล้อแห่งชีวิตที่หมุนพาไปนะค่ะในตรงนี้ยังมีการตาม follow กันอยู่อะยังไม่ได้เหมือนกับปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพลังงานของสามไม้เข้ามาค่ะในหลายๆคู่ที่โกรธกันอยู่มีปัญหามีประเด็นจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะคุณกับเขายังไงแล้วยังสามารถคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้หรือว่ายังไงแล้วก็ยังคืนดี return กันอยู่ดีอะค่ะไม่ว่าปัญหานั้นมันจะใหญ่แค่ไหนนะเหมือนพอช่วงเวลาผ่านไปความหายโกรธหายไปในตรงนี้ก็พร้อมที่จะคุยกันใหม่ค่ะพลังงานของสองดาบนะยังไงแล้วก็ตัดใจไม่ไม่ถูกค่ะว่าจะอยู่ต่อหรือจะ move on นะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มีปัญหามีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขาเหมือนใจนึงก็อยาก move on เพราะโกรธเพราะงอนใจนึงก็เหมือนตัดใจไม่ได้ค่ะยังรักยังผูกพันนะพลังงานของเก้าถ้วยนะคะพลังงานของรักสายเปย์นะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ที่เป็นรักสายเปย์หรือว่าเขาเป็นรักสายเปย์ค่ะในตรงนี้มีความภูมิใจมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะยังไงแล้วชาวธาตุไฟนะคะราศีเมษสิงห์ธนูนะคะในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าเขาที่เงียบหายไปจะมีการติดต่อกลับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเจอตัวจริงเป็นๆเนี่ยแหละค่ะเหมือนกับที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีประเด็นอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดทบทวนตัวเองอยู่แต่ในตอนนี้เดือนนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจเขาจะกลับมาเอ่อคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะในตรงนี้พลังงานขึ้นมานะแต่ก็ไม่ได้ราบรื่นสักขนาดนั้นก็ยังมีปัญหามีประเด็นเข้ามาให้ได้แก้ไขแต่ก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสกันยังพร้อมที่จะเคลียร์ใจแล้วไปต่อความสัมพันธ์ได้อีกอะค่ะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ได้ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ